ที่สาม ก็คือจบงานนี่แล้วก็
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม พี อี เอ สานสัมพันธ์สื่อมวลชน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการนำไปสู่การพัฒนางานด้านการบริการ ที่ห้องประชุม สอง ชั้น สี่ พี อี เอ ร้อยเอ็ด นายเลิศบุตรกองทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการจัดกิจกรรม พี อี เอ สานสัมพันธ์สื่อมวลชน
บริการ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โดยพัฒนาองค์กร อย่างต่อเนื่อง
เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการนำไปสู่การพัฒนางานด้านการบริการ
มีความรับผิดชอบ ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
โดยมีดอกเตอร์มงคลตรีกิจจานนท์ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต
ฉะนั้น การดำเนินงานของเรา ต้องมีการประชาสัมพันธ์
สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี
เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร หรือกิจกรรมต่างๆตลอดจนภาระหน้าที่ของเราให้พี่น้องประชาชน
นำคณะผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร้อยเอ็ด ผู้จัดการการไฟฟ้าอำเภอต่างๆ
ได้รับทราบ
พนักงาน
ในวันนี้
ร่วมให้การต้อนรับ
จึงหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น
ดอกเตอร์มงคลตรีกิจจานนท์ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี
ระหว่างที่ร่วมงานกัน เพื่อที่จะได้ช่วยกันแก้ปัญหา
ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมพีอีเอสานสัมพันธ์สื่อมวลชน
สานสัมพันธ์สื่อมวลชนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไปด้วยครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามกล่าวว่า
จิตใจที่เสียสละอยากจะทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง
ตามที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดจัดกิจกรรม
เพราะว่าที่สำคัญเลยที่จะทำให้ บ้านเมืองเจริญ
โดยมีเป้าหมายในการประสานและสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานกับสื่อมวลชนทุกแขนงเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการนำไปสู่การพัฒนางานด้านการบริการลูกค้า
คนที่สำเร็จ นั่นก็คือ ภาษาไทยที่บอกว่า มด สร้างกิจกรรม สานสัมพันธ์กันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ใช้จ่ายสักบาท ท่านก็ยังมีจิตอาสา
และให้เป็นการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า
ที่ต้องการที่จะสื่อข้อมูลให้ถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด
โดยบุคคลที่จะทำให้พวกเราได้เข้าถึง
โลกยุคใหม่เนี่ย
และสื่อสารภาพลักษณ์ของเราให้กับลูกค้า
เรื่องการสร้างความเข้าใจกัน
ได้เป็นอย่างดีก็คือสื่อมวลชน
รู้ข้อมูลที่ตรงกันอย่างถูกต้องตรงไปตรงมา
ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีภารกิจให้บริการพลังงานไฟฟ้าและดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจทั้งทางด้านคุณภาพ
และมีความเท่าเทียมกันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลก ท่านเห็นไหมอเมริกาเดี๋ยวนี้กำลัง บ้านเมืองจะล่มจมอยู่แล้ว สาเหตุมาจากอะไร ข่าวของท่านผู้การจังหวัดทุกวันในเวลา โดยเฉลี่ยประมาณบ่ายสามโมงของทุกวันนะครับ
และบริการ โดยการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย
พี่น้องเจ้าของเคเบิลทีวีที่ภาพนะครับ ที่ทำให้จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้อ้งสื่อมวลชน
ฉะนั้นการดำเนินงานของพีอีเอต องมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
การประชาสัมพันธ์ของท่านไม่ประสบความสำเร็จ
หรือกิจกรรมต่างๆตลอดจนภาระหน้าที่ของเราให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้ว
จึงได้เชิญสื่อมวลชนแขนงต่างๆในพื้นที่ ร่วมรับฟังความคิดเห็น เสนอความคิดเห็น หรือปัญหาที่อาจจะมีขึ้นระหว่างที่ร่วมงานกัน เพื่อจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหา สร้างความเข้าใจอันดีแก่ประชาชนในด้านต่างๆ อันจะทำให้การดำเนินงานของ พี อี เอ เป็นไปอย่างราบรื่น มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จด้วยดีต่อไป
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้แต่งตั้ง นายสมพงษ์ ปรีเปรม ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคนที่ สิบสี่ เพื่อนำ พี อี เอ ให้มุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้า ตอบสนองความคาดหวังของลูกค้า ร่วมสร้างคุณค่าสู่สังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลตามวิสัยทัศน์ของผู้ว่าการ พร้อมแนวทางการบริหารและพัฒนาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ด้วยนโยบาย Clean โฟร์ที สารงานเดิม เสริมธุรกิจใหม่ ใช้นวัตกรรม หนุนนำทุนมนุษย์ นโยบาย Clean โฟร์ที
และมีสามระดับ
ครับว่าเรา ได้ เอ่อสื่อสารกับสื่อมวลชนเพื่อที่จะไปบอกกล่าวกับพี่น้องยังไงบ้าง
กิจกรรม สื่อสารสัมพันธ์ กับ ประชาสัมพันธ์ของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องรับทราบเกี่ยวกับ การการจัดการของไฟฟ้าไม่ว่าเรื่อง การคืนค่าประกันไฟฟ้า การแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง การ ขอใช้ไฟนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ สื่อมวลชนนะครับทุกแขนงของ ที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นอย่าง ยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็จะ นำสื่อมวลชนที่ไม่ไฟแก้นะครับ